ยาทำไมกูไม่มีเลยวะ
อันยอง สวัสดีค่ะ
เศร้ามากเลยแต่ร้องไห้แล้วก็แบบ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของฟาลอสนะคะ
เออก็คิดว่าวันอาทิตย์คิดว่าเออน่าจะวันอาทิตย์มาร์ครอไว้
เย้
ยังไม่เห็นโทรมาแล้วก็บ่ายสองโทรมาก็
เขินมาก และนี่ก็คือแขกรับเชิญคนที่สองของ
เออคุยกับมัน สามสิบนาที
ของรายการ
ไม่จะทำบ่ายสองวะไม่
เธอคะเขาโสด
ตอนแรกคิดว่าน่าจะโทรมา
ไหนพูดชื่อรายการเขาหน่อย
เย็นมันถึงโทร
ฮะ
แต่ว่าเขาน่าจะทำแบบ
เธอคะเขาโสด
เธอคะเขาโสด
แล้วมันโทรมาตอน
โสดนะคะ
ที่ไหนก็ได้ทำไปออกกัน
มึงกูเขินมากเลย
ส่งปุ๊บเขาก็ให้
รู้สึกว่าแบบมันทำใจได้แล้วแบบ
ค่ะ น้องการ์ตูนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ยาวๆแบบเราเริ่มปรับตัวได้แล้วอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการ์ตูนค่ะ โสดอยู่นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อายุยี่สิบค่ะ
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
มันไปเท่านั้นแหละโอ้โห ที่ไหนก็บอกเพื่อนชาวเว้ย
อืม ยังไม่มีเลยค่ะ
เออที่ก็คิดว่าตอนเย็นที่เช้า
โอ้ ทุกคนถ้าใครจีบติดก็คือได้เป็นแฟนคนแรกนะคะเพราะว่าการ์ตูนไม่เคยมีแฟนนะคะ
เออตอนแรกก็ไม่อะไรหรอกแล้วมันบอกว่า ก็ได้กลับบ้านไปรอพรุ่งนี้ก็ไป มันก็เออแล้วคุยคุยแล้ว
ฟันธงได้เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาการ์ตูนไม่มีแฟนเลย
แล้วมันก็บอกว่า เออมันจะกลับไปรอแล้วนะใช่ค่ะ
มีแต่คุยคุยแต่แบบไม่ได้คบกันอะไรเงี้ย
จะให้ไปจะร้อง แล้วอยู่ๆกูก็จับมือมาแล้วกูก็ร้องไห้เลย
ใช่แล้ว
อืม
แล้วมันก็บอกว่าเอออย่าร้องไปแป๊บเดียวก็กลับมา
การ์ตูนชอบผู้ชายแบบไหนอะ
เอ่อ ชอบผู้ชายที่แบบ
โอ้
เอ่อ ยังไง เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
มันอยู่โคตรเศร้ามัน
อืม
เอ่อ แล้วก็
มันร้องไห้ให้กูด้วยบอกโอ้มันร้อง
รักดูแลเอาใจใส่เรา ไม่ใช่ว่ารักแค่คน เอ่อ เราคนเดียว แต่ต้องรักพ่อแม่เราด้วย อะไรอย่างงี้
อ๋อเป็น เป็นคนที่รับรัก
มันจะท้ายเนาะได้หาเวลาอยู่ด้วยกันแบบ
รักครอบครัวใช่ปะ
ใช่
<laughs> มึงกูหลุดอ่ะ
มันก็บอกว่าเออให้ไปส่ง
แล้วแบบ มีสเปคไหม
สเปคเหรอ
อืม
อืม
แล้วยัง
ไม่รู้ <laughs>
เอ๊ะเอ๊ะไม่ชวนเขาเ
ขอแค่เป็นคนดีก็พอแล้วค่ะ
โอ้ สเปค สเปคง่ายมากเลยนะคะ
<chuckles>
แล้ว
แต่หล่อนิดนึงก็ได้ <chuckles>
เวลา
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
แล้ว แล้วแบบ แล้ว จีบการ์ตูนนี่ยากไหม
ยากหน่อยนะคะ ต้องแบบ
ต้องทำไงบ้าง
เออ
How to จีบการ์ตูนหน่อยค่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้
ไม่งานแล้ว
อืม ยังไงอ่ะ
ใครเลือกที่ฮะทำไมตรงนี้มันนูนๆวะ
อาจจะเป็นคนที่แบบ
อะไรล่ะ
จีบยากหน่อยนะ
มันดัง
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ <laughs> ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละ <chuckles>
คิดว่าแค่ไม่เสียดายนะแต่เสียดายเออ
โอเคแล้ว
พอ
แล้วการ์ตูนเป็นคนยังไงคะ
เออ
น้องการ์ตูนเป็นคนยังไงคะ
เนี่ยเนาะนั่นมันตายเหรอ
เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งอ่าแล้วก็แบบยังไงอ่ะ
แต่มันบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้ากลับมาแล้ว
อ่า
ชวนคนอื่นเขาคุยไม่ค่อย
ไม่ก็อันนี้ไงที่เขาปิดให้อ่ะ
<chuckles> เหมือนจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องมั้งไม่รู้
เออเขาไปฝึกแล้วเขาก็กลับมาวันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้าใช่หรอน่าจะนะ
<laughs> อ่า <laughs>
จะมาไปมัน
โอ้จริง มันบอกว่า
<laughs>
เขาบอกมา
หรอน่าจะ
แล้วก็แบบเออ
แล้วแบบ ข้อดีข้อเสียมีข้อดียังไง
ก่อนหน้า
ข้อดีเหรอ
อืม
ก็ เป็นคนน่ารัก แล้วก็ชอบยิ้ม
นี่ นี
อันเจอ
ยิ้มแย้ม
่
แล้วมันก็บอกว่าเออ
แจ่มใสอะไรนี้อืม
ข้อเสียข้อเสีย
รอหน่อยนะ
ข้อเสียของตัวเอง
ข้อเสียเหรอก็
เออรออยู่แล้วรอหน่อย
นั่นแหละ
ตั้งนะ
เออเป็นการที่เราที่
คือต้องรออยู่แล้ว
พูด
ไม่รอก็ไม่
อืม
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ได้แล้ว
แล้วก็
ก็เลยเออ
พูดไม่เก่งนั่นแหละ
อืม
<chuckles>
แล้วแล้วอะไรวะขี้งอนไหม
ก็คุยกันไม่ได้ร้อง
ก็
คิดว่าตัวเองขี้งอนไหม
ดูภาษาเนาะ
ขี้งอนนะ
มั่งไหม
อืม
แต่ทำอะไรไม่ได้
อันนี้ก็ไม่รู้มันแล้วแต่คน
เอ้า อ๋อแล้วแต่ผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วแต่ผู้ชายว่าจะแบบ
เขาใช่ปะ
ทำให้เรางอนมากหรือว่าน้อยอะไรอย่างงี้
ไม่รู้
แล้วชอบผู้ชายแบบ
อ่ะรวมรวมทั้งหมดกี่บาท
ตี๋ๆหรือว่าเข้มๆหรือว่า
แปดสิบห้า
ยังไง
อืม ส่วนตัวนี่เป็นคนขาวแล้วเนาะ
อืมหืม
ก็อยากได้ผู้ชายที่แบบเออผิวเข้มอะไรอย่าง
ห้า
โอ้ใครที่ผิวเข้มนะทุกคน
งี้ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> ดำแบบอะไรอย่างเงี้ยนะผิวสองส
อ๋อเธอบูลลี่เหรอการ์ตูน
ี ผิว ไม่ใช่ไม่ได้บูลลี่เออ
เราแบบแบบเข้มๆเหมือนพ่อบ้านแถวบ้านได้ไหม
อืมอันนี้ก็เกินไป
เอาเอาถ้าผิวเข้มตลอด
อืมได้
จ้า
การ์ตูนสองมาตรฐานนะทุกคน
ไม่
ต้องหน้าตาดีนะคะ
ก็จะเป็นตรงกลางเหรอ
ไม่
น้องการ์ตูนคะ น้องการ์ตูนมี plan จะมีแฟนหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
แล้วจะมีเมื่อไหร่คะ
<laughs> นู่นละค่ะเรียนจบ
โอ้ มึง
สงสัยไม่มีใครเอาแล้ว
ตอนนั้นที่บ้านที่เราอยู่มสามแล้ว แล้วครูก็บอกว่าอยู่มหาลัยค่อยมีแฟน แล้วพออยู่มหาลัย
จบค่ะ <laughs> จบก่อนแล้วก็ค่อยมีค่ะ
โอเค vlog นี้ไม่ใช่สิ อืม อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
โปรโมทตัวเอง มีอะไรจะพูด มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีค่ะ
แบบอ่อยอ่อยอ่อย
โสดนะคะ
โสดนะคะทุกคน เพื่อนโสด ขาวมาก สวยมาก น่ารักมาก แล้วก็นิสัยดีมาก
อืม
แล้วก็
เจ้าของช่องก็โสดนะคะ
เฮ้ยอย่าอย่า นิสัยดีมาก แล้วก็ friendly มาก แล้วก็ หลาย ๆ อย่างดีมาก ทักไปเลยนะคะ ชื่อเฟซ
Ketmanee Saekue ค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
ไอจีอะ
ไอ จี ก็เหมือนเหมือนกันค่ะชื่อเหมือนกันเลย
ไลน์ได้ไหม
ไลน์
ไลน์ไม่ได้
อืม ไม่ได้ เอา Facebook ติดตามพอแล้ว
แจก แจกเบอร์ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตลก